กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซองชะนีป่าเด้อ เมื่อนี้เจอเหตุการณ์พี่น้อง <coughs> หักกดไม้ให้เด้นะก็ว่านั่น เจอเหตุการณ์พี่น้องเอ้ยขาด บ่คาดคิด เจอเหตุการณ์คาด บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย อยู่ดีๆบัดพาไพ่ใหม่ก็มันล่ามเขาไปใหม่บ้านใหม่เฮือน อุ้ยปิดไฟเอ้ยกระถึกเลย ผู้ล่ามมาแต่พูดแล้วพี่น้องลูกวาบวาบอยู่
ลุงนี่นี่
โอ้ตอนนี้กำลังเร่งเอาน้ำพี่น้อง
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยขอยืนจักบาท
ป้าเร่งเอาน้ำแหล่นจะเป็นอันอื่น เอา ป้าตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ตอนนี้นะไพ่ใหม่อุกเอาเลย ไปนะแม่ไปหิวน้ำนะ
ตอนเหตุการณ์รุนแรงอ่ะไฟก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอย่างใหญ่ตื่นห้อง
แตงเบิ่งแตงของมี
ป้า
4 นาที
แล่นจะเป็นอันอื่นพี่น้องเอ้ย ผู้ฟอน้องอันเนยแม่น้องอันเนยผู้น้องก๊อฟอ่ะนะ ผู้
คนตาใหม่พอน้องเนย
คนตาใหม่เบิด
อะไรคนตายาวอะไร
เฮ้ยไม่เร็วทางนี้โอ้เอาหน้ามาทางนี้ซุกไปไว้
มาพี่ มาตัวพี่น้อง
มันสิใหม่เสาไฟนี่นะ
สาวไพ่กับถอแคนนี่ยามันใหม่
เอามาแบบมันลูกพี่
โอ้ยจะมันพี่บ้า มาทางเพมาสิใหม่เสาไฟนี่
เอาแม่หัวใหญ่เอาแม่ หัวใหญ่
มันเข้าไปบ่ได้นะ เต้นเคยเล่นเข้าไปแล้วนะ
มันสิมาเอาสายไฟอีพอเอาน้ำน้ำมักซุกมาพี่
เบิดเบิดแล้ว
นี่น้ำมันลวกซะเอานี่นะนี่มันลวกกันไผ่นี่
ทอดมาเลย
มันห่อนแห้ง
เหตุการณ์พี่น้องเอ้ย พอน้องอันเนยเข้าบ่ได้ว่าซั่น
เหตุการณ์บ่คาดคิด
โอ้ยน้ำกระทอน
ไปจะให้พ่อพ่อของเรา
นี่ปกหลัดแลนเลย มาแม่มาแม่ เออ เออปัดเข้าไป
ปัดปัดวิธีมอดไฟพี่น้องเอ้ยน้องป๊อปปี้เห็นแล้วพี่น้อง
โอ้
ว่า
โอ้เอ้า
ปัดไฟน่ะได้
อ่ะเออ อ่ะ อ่ะ
ทางล่างทางนั้นทางก้นนะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง นั่นนะมันกำลังสิลามแล้วนะ ครับ นางกำลังสิลาม เออ โอ้ อู้ มันไหม้หน้าเลย ความฮ้อนบ่ได้เว้า
เสิร์ชยังบ่ต้นกล้าได้นั่นน่ะ
เสิร์ช
จะบอกไปหามต้นกล้า
พุ่นพุ่น
น้ำกำลังมา น้ำกำลังมา
โอ้ย คอแห้งอยากกินน้ำนี่
โอ้ย น้ำมาหมด
โอ้ย ปล่อยควายมาแต่พุ่น ข้อยพัดย่างนำควายไปสูบกอกยามา
ก่อนมานี่นะ ข้อยได้ยินเสียงเจ้ามานี่
เออ
แล้วข้อยไปเต้นความหัวไปทิ้งกอกยามา
มันละไหม้เลยบัดนี้ ปาด พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ อ้าว
เรื่องมันสิเกิดนี่บ่ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ย
การบ่คาดคิดเนาะ
เรื่องมันสิเกิดนี่บ่ได้ยาก กอกยาอันเดียว
แก้ควายมาย่างย่างมัน ผมหุงแล้วหั่นแล้ว
นี่แหละพี่น้อง ผู้ต้นเหตุนะคือนั่งอยู่นี่ <laughs> กอกยา กอกยาอันเดียวว่าซั่น
แม่ยายจื้นแล้วดังกว่าหมู่จ้ะเอ้ย
เพิ่นน่ะสูบยาย่างมาพี่น้องเอ้ย สูบยาย่างมาไปเห็นควายกินตกบักฮุง แล้วก็โยนกอกยาน่ะถิ่ม แล้วก็แล่นไปเอาควาย บัดกลับมาเพราะว่าลุกอยู่วุ่นๆ อยู่ ผิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เป็นนายบ้านบ้านเฮาเอง ผิดแล้วเพิ่นว่า เรื่องมันสิเกิดบ่ได้ยากเลย
ย่านควายกินบักฮุงเพิ่น
แม่น
ควาย
เออ แล่นนำควายแล้วก็ แบบว่ามันคนเฮามันก็เฮิมเนาะ เพราะว่าควายกินของเพิ่นน่ะนะพี่น้อง
เพิ่นน่ะหักกบหนึ่ง คุมหุงก็ได้
เออ
เพิ่นเด้หันมาคันพายฮะ ไฟไหม้นี่ไปใส่ไฟ มันบ่ชนก็มุง
เออ แม่นหั้นแล้ว เหยียบ เหยียบไว้เด้อ ตัวพี่น้อง แม่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้ย คนเก่ง เก่งอีหลี ไปห้ามน้ำอาบในลูกหล่ะ ป้า มีแต่คนเก่งๆ โอ้ย สมาชิกบ้านเฮานี่ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ หดไผหรือหดคนน้องนัด ป้า ตะสุกเอ้ย
พ่อ ทางนั้นพ่อ ทางนั้นมันลามได้แล้วนะ อ้าว ไปหมดมันก็คัก แบบแบบแบบนะ
ป้า เผื่อสิมอดได้พี่น้องเอ้ย แล่นจนสิเป็นอันอื่น ไฮ่นาเพิ่นบัดนี้อ้อมฮั้วไว้ แล้วความแบบว่าความหญ้าหลายความหกพี่น้องเอ้ย มันไหม้ปุ้ย
เบิดแล้วบ่ทางนั้น
บ่ให้เว้า ตอนนี้จะน้ำตาแตกตาแตนเผื่อสิมอดได้ ผู้คนเป็นเส้นเป็นสาย คนเบิดบ้านพี่น้องเอ้ย แล่นมาน่ะ บ้าน 13 หลังเฮือน หลังคาเฮือนพี่น้องผู้ ย่างเป็นเส้นขึ้นเมือพุ้นน่ะผู้ ผู้พี่น้อง คนเป็นเส้นเป็นสาย ป้าด แต่ผู้หากันแยกง่ายก็มี จักทางมาแต่ไสนี่นะ น้องก๊อปปี้ก็แล่นมากับพ่อ ผู้แล่นลัดท่งมา ดีนะบ้านเฮายังเห็นแบบว่าเนาะ แบบเห็นฮ้องเห็นโฮนี่แล่นใส่แล้วเนาะ แซวแซว เป็นหมู่บ้าน 13 หลังคา แต่ว่าสามัคคีพี่น้องเอ้ย
เห็นเฮือนหลังทั้งลุ่มเฮือนต้น จะเห็นยืนเบิ่งสับหลาด
ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งซื่อๆ วะ
เขาก็เดียวใหม่น้อยเดียวเนี่ย มาเห็นพญาจ่อยแหละลงมาให้
เล่นซอยกัน ผู้เด็กน้อยสมาชิกก็เต็มที่อยู่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเอาไปทัน
ว้าย
มันรวบมันเลยนะนี่ ไกลๆ มันยังเห็น
อย่ามันไหม้ขึ้นกลางบ้านก็พอแห้ง
จอยเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย
จะสิตายให้มาไฟไหม้ออกซิบ่
ไฟไหม้ออกซิ
ไฟไหม้ออกซิเจน สนี่แล่นเข้าไปไฟลวกแล่นกลับออกมาอีกพี่น้องเอ้ย ที่จริงกะสิ นี่นะนี่ ไฟลวก
คอนี่พี่น้องเอ้ย
นะพี่น้อง
ไฟไหม้ออกซิเจน
เมื่อนี้บ่คิดบ่พันเลย แล่นมามอดไฟบัดแล่นเข้าไป แล่นเข้าไปตีไฟบัดไฟลวกหนาเอาฮ้อนวุ่นๆ สนี่ก็แล่นไปเอาน้ำไปคุ้มใส่หนาไว้ ป้าด แต่พี่น้องโพดโพ จะสิเป็นอันอื่นพี่น้องเอ้ย น้องข้ามก็จักถิ่มลูกอยู่ไส แล่นเลย ป้าพี่น้อง โอ้ย บักฮามจนปอดขึ้นบ่ลูก ฮะ เด็กน้อยก็มาซอยกันพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยก็บ่ได้อยู่นิ่งดายได้ ซอยกันแซวแซวอยู่พี่น้อง <coughs> แล่นไปปิดอันคันอ้าวกระถึกอยู่คันอ้าวไฟเฮือนซะนี่แหละ พอตอกมานะน้องเอ้ย ผมว่า ถือเอากระคู่นี่ แล่นตั้งแต่ห้องน้ำจนฮอดพุ่นพี่น้องเอ้ย เอามันลุกขึ้นอีกแล้วนะฮะ ขนาดนั้น
ยังบ่เบิด ยังบ่เบิดเด้อ
ยังบ่เบิด ยังลุกอยู่นะน่ะ หน้าดำหน้าแดงเบิด น้องก็ไปมอดไฟซอยพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เมื่อย อันนี้จักสิทางผู้ใดนี่นะพี่น้องเอ้ย
ควันไฟมัน
ใส่ ผู้สายยางหากะลากเขาเฮือน แล่นเข้าไปมอด ทีนี้แล่นเข้าไปมอด ไฟก็ลวกสว่าง แล่นออกมา จับน้ำมาใส่ นี่น่ะฮ้อนวืดๆ
หากันตัวนี้บอด
โอ้ย สู กูเห็นยังลุกอยู่ได้หันนะนะว่าหันนะ ฮะ บ่เชื่อขนาดนั้น ขี่ลงไปเบิ่งดู
เบิ่งสิขี่ลงไปเบิ่ง
ไปไปไป ขี่ลงไปเบิ่ง อีนี่ได ขี่ลงไปเบิ่งดูหาคันว่ามันลุกละเอิ้นใช่ไหม สิลงไปนี่ ไป ย่าง ก็เกิดพอได้นี่ ทิ้งอยู่นี่เลย แบบว่าก่อไผ่สีใหม่นะมีอันในบ้านนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงควาย เพิ่นไปเข้าสวนเขาพี่น้องเอ้ย สวนกับบักหุ่ง ควายน่ะไปกัดต้นบักหุ่งต้นเดียว แล้วเพิ่นก็เลยทิ่มขี้กกหญ้า บัดนั้นอะไรงวกกลับมาน่ะไผ่มันลามเลยเพราะว่าหน้าเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าเห็นหัวไว้ เจ้าเห็นหัวไว้แล้วหญ้ามันสูง หญ้ามันสูงเวลามันไผ่ใหม่พี่น้องมาถ่วมมันหัวเฮาผู้มอดกะยะ พี่น้องเอ้ยมันบ่ทัน ขนาดไปช่วยกันเบิดบ้านได้นี่พี่น้องถ้ามันว่าดำคนสองคนน่ะบ่ได้เลย ไฟน่ะ มันลุกวุ่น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 เลยพี่น้องเอ้ย ยังลอย ป้าตะ เต็งหว่าแล้วว่ามันต้องคืน
ลูกกระยาได้กูบ่ไปแหละแท้สายไฟมันก็เหมาะเบิดเลย มันลุกมาทางไหน
ทางหน้าครับผม
มันลามมาทำผิด ลามมาทำแล้วคุกออก
ป่าเฮ็ดปวกเนาะ แถวหัวเที่ยงและป่าเฮ็ดปวก
มันสิใหม่ปะฮอดพุ่นบ่
เออมันลามไปทางพุ่นนะแม่
ไปแล้วเราบ่ให้ใหม่ดอกป่าใหม่แล้ว สิใหม่ปะฮอดเพื่องพุ่นบ่
กับไผ่ยังลูกว่าไปต่อไผ่
ถ้าใหม่ไปพุ่นละเพื่องได้ต้อยไปแม่
ป่าเฮ็ดปวกเขาได้ในหัวเทียงน่ะ มองหาปลาก็อันเนอเนี่ยจะเต็มหดกระตา
ไปว่าป่าเฮ็ดปวกไปแม่
อีหลีเฮ็ดปวกนะคะมันออกดอกใหญ่สับปะมือปะเมิน
ลูกกระยามันนะมัน บ่แม่นหนทางสายไฟเลยยาเลยเมื่อยเลย
ไม่ใหญ่จืดเป็นอะไรไม่ใหญ่จืด
โอ้ยห้องจนสิตายหัวใจสั่น
บ่แม่นมีด
น้องไอคิวอันอยู่กับไผซะ
ไม่ทับก็
แล้วกันละซะ
เอาขึ้นมานะเกิด
คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
ไม่นะสายร้อย
ป้าไผ่ลูกขึ้นอีกเลย ไปใหญ่ ที่แรกว่าสิลาคลิปพี่น้องเออบ่ได้ลาดอกแนวนี้ มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs>
หดยาวๆเนี่ยมันจะไปหดจุ่มเดี๋ยวบ่เดียวผู้จุ่มลุกนี่ นี่เอาแม่ในทางหลังน้ำมันน่ะ
นี่นะให้พ่อหลอดมาเอามานี่นี่ น้ำนี่
มาน้ำนี่
เอาตักให้เราหน่อย ตักให้เรา
มาไว้
ตักอันโฮดโฮดบอลอันบอลมันสิลามน่ะนะ
ต้นกล้าทั้ง
โฮดโฮดให้มันเปียกไว้ ผู้น้ำก็ลงมาอีก ระเบาถือลงมา ป้า ตะพี่นะ
ของอันไอ้น้อยน่ะ เจออยู่ดอก
<laughs> จักสิว่าแนวใดพี่น้อง อยากหัวน้องนัดกับปันนะ
นั่นสิเจออยู่ดอกเนาะ สิให้ผู้สูบยาหั่นแหละ
เพิ่นกับย่าเพิ่นก็ฮ้องอยู่ก้าก้า
บ่มอดนะทุกบ่ได้ทุกคนมาเอิ้นเจ้าค่ะ ไผยังบ่มอดเด้อ บ่มอดเด้อ
บ่คักนะบัดนี้
ทางนี้ก็
ฮะ เป็นอะไร <coughs> เป็นอะไรมอดคักแล้วบ่บาดนี่ แบบว่ามันแดดพร้อมนะ มันแดดเลย นี่นี่นี่ มันแดดแล้วมันให้เกิดอาการอัน มันบ่มอดนี่ นี่นี่ พอมาบ่อนมันควันนี่ แคมๆ นี่
ตามแคมเนี่ย
อันนี้ให้พอเลยนะ ไปอันสิทธิ์บ่อนมันแคมนะ มันเกิดให้ไฟขึ้นนะ ตัวมันควันนี่แหละ
เออ สมันไก่อันนี้
แคมแล้วมันไก่นี่
แค่บนตีนอีกกิ๊กนี่หัวสลด
มันก็เปิดเกิดให้ลุกลาม แม่น เสือ
กิ๊กออกมา กิ๊กก็ยืนนั่น
ไป ไป ออกมากิ๊ก เมื่อ
ออกมาลูกหล่ะ ออกมา
ไปกินเมื่อน้ำแม่ใหญ่แม่เพิ่น
คลิปนี้ก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย รอบสอง อันนี้สิเป็นรอบสองพี่น้องเอ้ย ไฟมอดบ่เบิด แล่นมาสองเทื่อแล้ว
ไฟกับมวนไปอย่างหนึ่งเอง
แม่น สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
เมื่อย เมื่อยหลายรอบมื้อนี้ สองรอบ
อ่ะ เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
มันมอดแบบมันลุกน้ำขี้ควายมันไต่ป่า
แม่น
กินใส่ทางเขาได้ ผ้ากับเชือกป้าอีก